สวัสดีครับ อภิชาติค้าไม้แพร่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านนะครับ หน้าร้านอภิชาติค้าไม้แพร่นะครับ มีประตูในโชว์รูมเยอะแยะมากมายนะฮะ ทั้งแบบเป็นชุดแล้วก็บานเดี่ยวนะครับ หน้าต่างนะฮะ กระจกนิรภัย มีให้เลือกหลายชุดหลายลายเลยนะครับ วันนี้พี่พรีออเดอร์ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นประตูไม้สักกระจกนิรภัยนะครับ เป็นชุดมีบานฟิกด้วยนะฮะ ตัวนี้พร้อมวงกบนะครับ ทำสีเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะฮะ งานแกะสลักด้วยนะครับ อยู่ที่ 48,000 นะครับ 48,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ ถ้าคุณจะทำเป็นบานเลื่อนก็จะเป็นเลื่อนนอกวงกบนะครับ เพราะว่าบานฟิกมันจะเล็กหน่อยนะฮะ บานฟิกจะขนาด 40 40 200 นะครับ 40 200 เซนติเมตรนะครับ บานคู่กลางก็จะขนาด 80 2 เมตรนะฮะ ตัวนี้พร้อมวงกบนะครับ อยู่ที่ 48,000 บาทนะครับ ทำสีสักเข้มนะครับ พร้อมงานแกะสลักแต้มสีทองด้วยนะฮะ สนใจอินบ็อกซ์เข้ามาได้ครับ ที่อภิชาติค้าไม้แพร่ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะ หรือจะเอาชุดอื่นก็ได้นะครับ สั่งผลิตได้ทุกแบบทุกขนาดนะครับ กระจกนิรภัยมีให้เลือกหลายสีหลายลายนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้ครับที่ 089 854 6351 และ 084 915 1546 อภิชาติค้าไม้แพร่ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ